สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ 18 ธันวาคม 2567ค่ะทุกคนวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปรับชมวันที่ 18 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องวันที่ 18 หลุดหมดนะคะทุกคนทั้งเลขเด่นประจำวัน รอบเช้าจะให้เด่น 0 และ 9 มา 8 2 2 7 4 8 เลขเด่นประจำวันมาหลักร้อยพี่น้องมีจัดค่ะพี่น้องค่ะ เอาช่วงนี้จะรู้สึกว่าสลับเข้าสลับหลุดนะคะทุกคนลาวสตาร์เอาวันที่ 18 ถ้าผู้ใดอยากตามก็ตามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากพักก็พักก่อนนะคะทุกคน ช่วงเข้าช่วงหลุดพี่น้องช่วงนี้ ลาวไหลไม่ค่อยดีนะคะทุกคนทุกลาวเลยเด้อพี่น้อง วันที่ 18 นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้เจได้อยู่ที่ 1 และ 0 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข้ามีหลุดถูกมือค่ะพี่น้องค่ะมาดูค่ะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ18 12 14 17 01 02 04 09ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่1001คู่ที่เจชอบ1คู่นะคะเจมัก0440ค่ะพี่น้องคะ ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามเจได้พี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะ ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือ4คู่ บางคู่ก็มีในนี้บางคู่ก็ไม่มีพี่น้องจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งคือว่านั่นแหละพี่น้องคะ เลขเด่นประจำวัน พุธนะคะทุกคนอยู่ที่เลข4และเลข9 4 กับ 9 นี้ ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ มาดูค่ะทุกคน เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 เป็น 1441 1991 นะคะ 1991 ไม่ได้จับให้พี่น้อง 0 ค่ะ 0440 0990 จับให้ทั้ง 2 คู่นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ มีคู่ไหนชอบไหมคะทุกคน ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 18 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ